เติมก่อน กัดไก่เตาที่ดุด เตาที่ดุด
อืม
ตัวน้าแล้ว
อ๋อใครยาวที่สุด
เอาไป เอากาไหม
อ๋อขอบคุณค่ะ
เอากาไหมเอาไปเอากาด้วย
อ๋อแกะด้วยกันใช่ไหม ขอบคุณค่ะที่แบ่งปัน
ตาดูมาได้นะ
ฮะ
เอามาได้
ต่อสู้ไม่ได้
ได้
เพราะว่าอะไรเหรอ
เกิดมาที่เอ
เกิดอุบัติเหตุ
ได้
เกิดอุบัติเหตุเป็นไรคะ
เป็นเต้าเดือนะ
เป็นไรนะ
กระต่ายตาดูกระต่ายเจอได้ ตาเกอร์พี่เอาตาเกอร์ไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แบ่งปันค่ะ
พี่เอาตังไหม
ได้ค่ะ
เอาไปเอาตังกันเอาไปไม่มีดอก
อ๋อยังไม่มีด็อกเหรออ๋อมีด็อกแล้วไม่เป็นไรให้แบ่งให้เฟิ่งได้ค่ะ
ได้ เอาไปเอาบีบัวบีดามีบัวไหม
ได้ค่ะแล้วเฟิ่งมีวัวหรือยัง
ไม่มีบัว ตังไม่มีบัว
อ้าวแล้วหาวัวเจอไหมคะ
เอาบัวเจอ บัวเจอดูไหนเจอดูไหนอ่ะ
มีไหม มามีแบ่งให้ไหมเพราะมีวัวแล้วเอาไหม
เอาไปมีบัวนมก็ได้นะ
อ๋อนมวัวเหรอโอ้โหค่ะแล้วอยากได้วัวตัวไหม
นมบัว เอาบัว
อ่าค่ะ
มีอาบัว
ไม่ละมีเอานมวัวดีกว่าเพราะว่ามียังไม่มีนมวัว
เอาไปไอ้บัวกิน ไอ้บัวกินเหลือ
อ๋อดอกไม้ กระต่ายกระต่าย
บัว เอาไปมีกระต่ายแล้วดิ
อ๋อ
เอาไปมีไม่มีไก่ มีอะไรไหม
อืม
เนี่ย
ขอบคุณค่ะที่แบ่ง
เอาไปเอานี้ไหม
What happened? What happened คะเฟิ่ง หลุดเหรอคะ
นี่จับดาว
โอเค มานับกัน มานับกัน
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
20
20
21
21 22 23 24 25 26 27.
ค่อยๆเบาๆ นี่เฟิ่งนี่
บ้านเราขึ้น เอาเพิ่งมาแล้ว
เล่นเสร็จทำไง
เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ดีกว่า
อะไรเอาใหม่คะ
เดี๋ยว
ยังไม่เสร็จ ไหนหมดหรือยัง
หมดแล้วที่ นี่ตอนนี้
หมดโอเค แล้วทำไงต่อคะ
ปิด
อ่า โอเค เก็บไว้ไหนคะ
วิ่งหนีดีกว่า เล่นวิ่งหนี
และอาเฟิงขามีให้เล่นเกมอย่างหนึ่งมีแก้วตามสีใช่ไหมคะ
ไม่ได้
งั้นเฟิงเอาปอมปอมใส่ตามสีแก้วได้ไหมคะ
มาได้
ลองทำได้ไหมคะ
มาได้
มีอยากให้ใส่น้ำเนี่ยลงไปสีเนี่ยตามสีนี้ได้ไหมคะ
ได้
ทำไมอ่ะ ลองใส่ตามสีได้ไหมคะเนี่ยเอาพี่ปอมปอมมาใส่ตามสีให้มามีหน่อย
มาได้ มาได้
เนี่ยสีเขียวใส่สีอะไรใส่แก้วสี ใช่แล้ว
เนอะ มีดื่มน้ำนะ
เอาให้เต็มแก้วเลยค่ะ
มีดื่มน้ำไอ้มีดื่มน้ำ
ใช่ขอบคุณค่ะ เอาเต็มแก้วเลยนะคะ
อาเบิ้งกายกล่อง
อาเฟิ่งขายขอ
ตากล่องดู
ง มามีขอแบบเต็มแก้วเลยนะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้หนูใส่เสื้ออะไรคะ
ต่อด้วยดีแจเหมือนกันไหม
สีแดงเหรอ
เหมือนกันไหม
เหมือนกับปอมปอมเหรอคะ
เหมือนกันบอมบอมเดือ
หนูใส่เสื้อสีแดง
สี สี เหลืองเหมือนกันสีเหลือง
อ๋อกางเกง นี่หนูแต่งเป็นธีมอะไรคะ
จิมดา
อะไรนะ
จิมดา
จิมยัด
จิมดาได้จิมดา
จิมยัดคืออะไรคะ
จิมดาคือม่วง แถว ชมพู
อ่า
เหลือง
ไม่หนูต้องไปวางบนเก้าอี้ด้วยเหรอลูก
มันดื้อ
อ๋อ
มันดื้อมาได้ คือกล่องมาได้ คือกล่องมาได้ ไปเดินดีกว่า
ยืนแล้วมีข้อดียังไงคะ
นี่ก็ดีไม่โดน
ก็คือแก้มไม่หล่นอ๋อถ้าหนูนั่งบนเก้าอี้ด้วยจะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ตนเนี่ย
อะไรหล่นเหรอคะ
แก้วดีม้วนได้ตนเนี่ย
อ๋อ
มีก็กินน้ำเงินไหม
อะไรนะคะ
มีก็กินน้ำเงินไหม
ชอบสีน้ำเงินไหมเหรอคะ
ชอบสีเขียวไหม
ชอบหมดทุกสีละค่ะ
เอาดีดีเอาดีดีดีสีม่วงนะ
เหรอคะ สีม่วงนี่คือน้ำอะไรเหรอคะ
น้ำต้ม
อ่ะ
น้ำต้มจ้ะ
อ่า ใกล้หมดแล้วนี่นา
หมดแล้ว
ว้าวหมดแล้วมีน้ำกี่สีคะ
เพิ่งก่อนให้หมดก่อน
อันนี้เป็นลูกค้าไม่ได้ถามว่าน้ำมีกี่สีมีสีอะไรบ้าง
สีชมพูดี ดี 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 ดีต้ม
ไหนคะ ส้มอ่ะแล้วสีอะไรคะ
สีเหลืองสีแดงสีเขียว สีฟ้าสีชมพู
เออไหนสีนี่สีอะไรคะ
สี ม่วง
แล้วน้ำมีรสชาติอะไรบ้างคะ
สี มีโลตัส
รสชาติอะไรบ้างเอ่ยที่เฟิงมีน้ำ7สีเนี่ย เฟิงใส่เป็นน้ำรสชาติอะไรเนี่ยผสมกัน
สีกินเดือ
น้ำอะไรคะนี่เรียกว่าน้ำอะไรคะ
มี น้ำนี้
น้ำอะไรล่ะคะ
น้ำต้ม
อ๋อหนูรวมมันเป็นน้ำส้มเหรอคะ
ใช่
อ๋อมีชิมนะคะ
ใช่ค่ะ
ชิม
น้ำตอนนี้มีเอาตอนนี้ไหม
ให้ไม่กินเหรอคะ
ให้มีนะ
มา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 
ไม่เอานี้ เปียกเดือ
อะไรเปียกคะ
เดือ
เสื้อเปียกเหรอเปียกทำไมถึงเปียกล่ะ
มันดูบอลเปียกนี้
กินเสร็จงามมามามาเอาลงถังขยะเลย
มาได้กินเลย
กินแล้วไง
เอาไว้เอาสองกันกัน
โอ้สองอันเลยเหรอ หรือเอาสาม
เอาสามดีเอาไหน ที่หมด เอาไว้ดีหมด ให้แบ่งมานี้
โอ้ขอบคุณค่ะ ที่แบ่งปันให้หม่ามีค่ะ
ซ้อนกัน
ซ้อนกันเลยเหรอ เอาไปล้างเหรอคะ อ๋อล้าง
บับเบิ้ลด้วย
โอเคค่ะ
ดูไรบับเบิ้ล
โอ้สะบัดสะบัดด้วย เอาฝากมามีฝากไปล้างได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ทำหนังทำด้วย มันจริงอะไรมากอะไร
อะไรคะ อ่ะล้างช้อนให้มีด้วยค่ะนะมีฝากหน่อยนะคะ ในล้างแล้วแขวนเลยค่ะเนี่ย พวกหม้อ
ว่าเจอหนาว
โอเค อ่ะ หม้อ อ่า โอเค อ๋อทำอ๋อเรียบร้อยมากเลยค่ะ
น้ำ อา ตูดีโบ ตังตา อี เอ โอ ลูดีโบ
เยี่ยมมาก อ่ะ ต่อไป hopscotch bun เลยค่ะ
อี เด โด ลู อี เอโดดู โด โด เด เด อี เอ โด ลู
โอเค เยี่ยมมาก
อาบังกี
ต่อไป
ไอ
Mary had a little lamb.
อี เอโด เด อี มี มีดู
อืม
เอ เด เรดู อี มี มีดู
อืม
อี เร โด เอ อี มี มีดู เอ เด ดี เร โด ลูดีโบ
เยี่ยมมาก ต่อไป Down by the station.
โด ดู โด เร มีดู มีดู เด โด เอ มีโดดู โด ดู โด โด เด โอ
แล้วก็เล
มี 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 อี เอ โด เด มี โด โด ดูดีโบ
โอเค ไหนไลดี้โลสิคะ
มี มีดู มาเต เต ดู โด เต มีวาตัน ตัน ตันดู ตัน มี ดู
อืม
ลา เอ เอ ดู โด มี
อ่าเอาใหม่อ่ะ มี อ่านี่อะไรคะซ่อนเอาใหม่ เอาใหม่ค่ะโอ มี
ตันตัน
ซ่อน
โด ดูดีโบ
เยี่ยมมากค่ะเอามือสวยๆยังไงมือสวยๆ
ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ